เออ
นี่ อันนี้จะเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นกำไลแขนห้าสิบสตางค์ นี่หนูจะให้ตาสวมให้ยายเด้อ
ทำไมอ้อคือสั่นแทะมือน่ะ
หนูสั่นหนูดีใจแทนแม่ หนูดีใจแทนแม่อ่ะดีใจแทนแม่
ฮะ
แม่ดีใจไหม ตะลึงไหมเอ้ย stun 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 สามวิ ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวว่าเดินเซอร์ไพรส์อ่ะ
น้ำตาพ่อก็จะไหลเลยนี่
น้ำตาจะไหลใช่ไหม ตาถารักยายรวงมากอ่ะสวมให้ก่อนอันดับแรก
ใส่เป็นอยู่บ่
ใส่เป็นนี่สวมอ่ะสวมให้เหมือนเหมือนให้พวงมาลัยอ่ะ
มันให้ลูก
อ่ะสวมเลยสวมเลยผมจะบอกสวมเลยสวมเลยนี่สวมเลยค่ะ สวมเลยค่ะ
เอาอย่างนี้เนาะ
อืมอืมเหลือแขนเหลือแขน ถูกไหมเออเหลือแขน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 
เรียบร้อย
อันนี้หนักเท่าไหร่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหลือแขนอันนี้หนักหนึ่งบาทไงที่หนูให้แม่เลือก
หนักอ๋อ
ที่หนูให้แม่เลือกลายที่แม่ชอบให้หนูอ่ะเพราะมันจะเป็นของแม่นั่นแหละ
อันนี้ อันนี้ใส่ถูกปากหัวคือกลับไปกลับมาวะอ๋อ
ถูก ถูกถูก
ถูกถูก
นี่หัว
ถูกอยู่ถูกถูกอยู่ถูกอยู่ถูกหัวอยู่
ใส่ใส่มากไหน
อ่านี่ใส่แขนใส่แขนเออใส่แบบนั้นแหละตาถูกแล้วถูกแล้วน่ารักมากเลยเอ
ข้างไหน ข้างนี้บ่
ทองมันอ่อนไหม
๊
มันก็อ่อนอยู่
ไม่
นี่ค่ะ
แต่อยู่ด้วยกันไม่เคยให้อะไรเลย
เนี่ยมานั่งข้างๆกันเลยนั่งข้างๆกันใกล้ๆใกล้ๆไม่เคยให้อะไรเลย
อืม ไม่เคยให้อะไร ขอขอบคุณคุณพี่เตี้ยเด้อคุณพี่เตี้ยยายขอขอบคุณนะวันนี้นะยายนะจมบ่อยๆทั้งจมทั้งบ่นทั้ง
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
สารพัดสารเพ ขอขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะมีวันนี้
เออไม่ต้องขอบคุณ
ดีใจ
แบบนั้นก็ได
เก่งเนาะหัวล้านเอ้ยเก่งเก่งเก่ง
้
รักกันรักกันดีใจดีใจหนูอยากถามความรู้สึกตาหน่อยที่มีต่อแม่นะเอาความรู้สึกลึกๆเลยนะเฮ้ยยายอย่าร้องยายอย่าร้อง
ก็ดีนะก็ดีใจเนาะเราก็มันเงินเราก็ไม่ค่อยมีเนาะจริงๆแล้วก็แล้วก็วันวาเลนไทน์วันอะไรก็ไม่เคยให้ดอกไม้ไม่เคยให้อะไรเลยมันจะอยู่ด้วยกันเนาะ
ยายอย่าร้อง ค่ะ
ก็วันนี้ก็คิดว่าคิดว่าพอมีอาจจะพอมีซื้ออะไรให้บ้างได้เนาะก็เราก็คิดอย่างนั้นแล้วก็เลยอืมเอาละ
อืม สรุปแล้ว
พอพอมีเงินจะซื้อทองซื้ออะไรให้ก็เอา
สรุปแล้วคือรักเนาะ
ซื้อซื้อให้ ใช่อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วเนาะ
รัก กี่ปีแล้วคะจำได้ไหม
ไม่ ไม่รัก ได้ยังไง
ยายกี่ปีแล้ว
โอ้ยจนลูก
พศไหนจำได้ไหมเริ่มเริ่มอยู่
เออ จำไม่ได้แล้วจนลูกสาวก็อายุสี่สิบแล้ว
เริ่มแต่งงานกัน
จนลืมแล้วพศน่ะ
นานมาก
อืม ลูกสาวก็อายุสี่สิบแล้ว
กี่ปีไม่สำคัญมันสำคัญที่หัวใจ
ไม่มันมันมันไม่เคยไงไม่เคย ไม่เคยว่าอ่าภาษีค่อยจะ โอ้ยคงไม่ได้ดอกชาตินี้น่ะว่าเราจะดูถูกดูน้ำใจ ระหว่างสองคนก็จริงเพราะว่ามันมันจนเหลือเกินน่ะมันจน จนจนไม่คิดว่าจะมีวันนี้จนไม่เคยคิดเลยเรื่อง
ส่วนมาก ส่วนมากก็เงินก็
เรื่องทองเรื่องหยองนี่ไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดในสมองเลยว่าจะ
ยากนะเงินก็มันยาก
จะจะมีวันนี้อันนี้เรื่องจริงอ้อ
จ้ะ
เรื่องจริงเลยไม่ไม่ได้เสแสร้งแล้วอย่าง อย่างอย่างตา ตาถานี่แกยิ่งไม่เคยไปไหนมาไหนเงินทองจะเอามาที่ไหน
อย่างงี้แม่
เออ
คือตาน่ะ
จะจะเงินมาที่ไหน
จ้ะ ก็คือตาน่ะ อยากให้แหละก็ชวนหนูว่าถ้าเบิกเงินแล้วก็ให้คือให้ให้หนูพาไปเบิกแล้วก็ให้พาแม่ไปซื้อเลยแต่หนูบอกว่าแบบนั้นมันธรรมดาเกินไป มันไม่เซอร์ไพรส์ยาย
อืม
อยากให้มันพิเศษ
ส่วนส่วนมากแล้วก็เงินเรามันได้อยู่แค่ สองสามพันหรืออะไรมันไม่มันไม่พอซื้อส่วนมากก็
นี่อันนี้ตาเก็บมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
เรา เราเอามากินมาใช้มันก็หมดแล้วแค่นั้นน่ะ
อ่า ค่ะอันนี้เก็บมาหลายปีแล้วเนาะ
ใช่
เก็บมาหลายปีเก็บมาสี่เก็บมาสิบกว่าปีบอก
แต่ตอนนี้ก็ เงินมัน
ถึงไหม
ถึงไหม
ถึงไหมสิบกว่าปีเนี่ยคงอาจจะถึง
ไม่ถึงก็ไม่ต่ำกว่า คงจะไม่ต่ำกว่า
ห้าหกปี
อ่าอ่าน่าจะประมาณนั้น
เออ หกเจ็ดปีนี่แหละ
อ่าเพราะว่าอัพบัญชีดูย้อนหลังได้เนาะ อ่ะเอาอย่างนี้ความรู้สึกแม่
เงินอยู่
อ่ะเดี๋ยวเอาความรู้สึกแม่ก่อน
ความรู้สึกแม่ก็ มันเป็นไปได้บ่ มันจะมีเงินถึง ได้ซื้อทองบาทแล้วก็ซื้อกำไรอีก มันจะมีปัญญาถึงขนาดนั้นเหรอ ยายก็ไม่คิดนะ ยายยายก็อยากถาม
นี่ตา
แม่ก็อยากถามความรู้สึกภาชีว่า
แม้ แม้แต่ตาก็ยังคิดอยู่เมื่อวานนี้อ้าว
แม่ไม่คิดเลย
ถึงขนาดนั้นเหรอตาคิดว่า เงินแค่ สองสามหมื่นนี่อยู่ที่นั่น
อืมมันเป็นบัญชีที่ตาไม่เคยอัพสักที
ไม่เคย
เพราะว่าตาตั้งใจจะเก็บ
ไปเบิกนานแล้วครั้งหนึ่งมั้งครั้งหนึ่งหรือสองสองครั้งนี่แหละ
หมื่นหนึ่ง ไปเบิกมาหมื่นสาม
เออ
ตั้งหลายปีแล้ว
ตาก็จนลืมแล้ว
ค่ะ
จนลืมแล้วจนบัญชีหาย
อืม
อ่า ยายก็อยากถามว่าเจ้าคิดเจ้าคิดไหมว่าเจ้าจะมีเงินถึงขนาดซื้อทอง
ก็ส่วนมากก็
ไม่เคยคิด
มันไม่ค่อยได้ป่านนี้เนาะเราคิดว่าไม่ถึง
ค่ะ
มันมีเงินอยู่ในบัญชีก็ส่วนมากก็จะเป็นสองหมื่นสามหมื่นนี่แหละหลายที่สุดก็อยู่ในราวนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอามาใช้บ้าง ไม่มีเราก็เอามาใช้ ทีละหมื่นทีละอะไรมันก็ ขาดไปแต่ส่วนมากก็ตาก็ไม่จำเป็นก็ตาก็ไม่อยาก เดินไป
ธนาคาร
รบกวนในบัญชีหรอก
อ่า
รบกวนในบัญชี
ถ้าเราทำเป็นเงินเงินลืมเงินอะไรไปถ้าเรา อันนั้นบ่อยๆแล้วมันไม่มีเหลือหรอก
นี่ตาทำพิธีแบบว่า อ่าไม่เดินไปธนาคารแล้วทีนี้ไปอีกทีนึงปุ๊บมีตังซื้อทองให้ยายจำลองเลยเซอร์ไพรส์มากกอดกอดนะคะกอดกอดนะอะกอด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 น่ารักมากหันหน้าทางนี้ตาตาหันหน้าทางนี้ น่ารักมากทุกคนหอมว้าวอันนี้ไม่ได้บอกนะ
โอ้นี่ถือโอกาสหอมเลย
อันนี้ไม่ได้บอก
ว้า
มันออกมาจากข้างในหนูรู้อันนี้ไม่ต้องมีใครบอกหอมแก้มไม่ต้องหนูกำลังจะพูดนะเมื่อกี้ตาจัดเลย
ใช่ใช่
สุดยอด
แหมพอ
สุดยอดมาก
พอได้ทองมา มา มามั่นแล้วลดหอมแก้มโดยที่ไม่บอกเลย
เอา
เดี๋ยวหนู
บางทีก็ เอฟ ซี ก็ให้หอมไม่หอมเราก็
เนี่ยหนู
เราก็ไม่อยากหอมเนาะแต่ว่าอันนี้น่ะแสดงว่า
ถือโอกาสเลยเนาะ วันนี้นะแต่งงานใหม่เด้อ
มัน เขาอาจจะลืมตัวเนาะเขาอาจจะคิดว่าตาตาตาไม่
ตามตาม
ตาตากอดเฉยๆแต่ก็เราก็มีมีโอกาสแล้วก็ต้อง
เออเดี๋ยวก็
เดี๋ยวค่อยถามเจ้าก่อน
มี
จัดเลย
นี่ค่อยถามเจ้าก่อนเจ้าดีใจบ่เจ้าชื่อทองให้ค่อยนี่ดีใจไหม
ดีใจดีใจ
เจ้าไม่เสียใจแน่นะ
ไม่
ฮะ
ไม่
จากใจจริง
ใจจริง
อ่า หรือว่าเจ้าอยากเอาไปแขวนในคอเจ้า
ไม่ไม่ไม่คิดเลย
อืม
เพราะเพราะไม่คิดเลยใส่แบบนี้น่ะ
นี่ เออนี่ต้นอ้ออยากจะบอกนะที่
อืม แล้วแล้วดีใจบ่ที่ทำทองให้ไอให้มาดามใส่เนี่ย
ก็ดีใจแหละเนาะ
อ่า
ใครจะไปเสียใจ
อ่า
อืม
ใครจะไปเสียใจ
เดี๋ยวให้ลูกพูดบ้างเด้อ
ว่าสั้น
เอาพูดมา
ลูกลูกอยากให้
ยายก็ขอบคุณ ภาชีเด้อให้ภาชีมีความสุขมีความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนห้ามโตเต่าสระอายอยักษ์
อะไร
อืมแค่นั้นจบค่ะ
ต่อเต่าสลา
ยอยักษ์
ยอยักษ์ อ่านว่าอะไร
ไม่รู้ตา
<laughs>
ต้องไปเฮียนแล้ว
ตัวเต่าสลา
เนี่ยเดี๋ยวให้ลูกพูดบ้างลูกอยากจะให้ทุกคน
อืมอ่ะลูกอย่าพูดค่ะ
เนาะต้นอ้ออะมาอยู่กับแม่กับพ่อก็นานแล้วเนาะ
อืม
หนูก็รักเหมือนพ่อกับแม่แหละ
อืม
หนูอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ อ่าเข้าใจยายกับตาว่ายายกับตาเป็นคนที่เก็บหอมรอมริบเนาะ
อันนี้อันนี้หนึ่งบาท
อืม
อันนี้ก็ห้าสิบบาท
อยากให้ดูความรักที่ตากับยายมีต่อกันแล้วให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ นำไปปฏิบัติเนาะการที่เป็นครอบครัวเดียวกันต้องต้องให้อภัยกันเข้าใจกันเนาะ
แต่ ไม่มีจริงๆอ๋อไม่มี
จ้ะ
ไม่มีอะไรเลยเนาะ
จ้ะ
มาแต่งงานกันโดยที่ไม่มีอะไรเลย
จ้ะ
เรื่องจริง
ช่วยกันสร้างฐานะมาจนถึงทุกวันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ
อืม
ส่วนมากก็แต่งงานกันก็ตาชอบยายอาจจะพ่อแม่เราอาจจะไม่ชอบบางทีก็
ตาชอบ
จ้า
มันก็อย่างว่าละ
จ้า
อัน ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่เราเขาอาจจะมองเราอีกแบบหนึ่งมุมหนึ่ง ว่าง่ายๆก็เราอาจจะคิดอย่างหนึ่ง เพราะว่าเราคิดว่าคู่ของเราถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่อยากได้อย่างนี้นะ
จ้า จ้า
เขาอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่เราอาจจะมอง ฐานะหรือ น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนแก่เขาจะมองในอีกกลับกันกับเรา แต่เราไม่ได้มองแบบจุดนั้น
อืม อือหือ
เรามองแบบเราชอบเรารัก เราอะไร อยากจะอยู่กับคนที่เรารัก ไม่ใช่ว่า พ่อแม่หาให้แล้วเราไม่ได้คิดอะไรเราไม่ไม่ชอบไม่อะไรก็
จ้า
เราก็ ไม่อยากอยู่ด้วยอย่างอย่างนั้น
จ้า โอเค
จะมองกันคนละมุม แต่เขาคิดดีไหมพ่อแม่เราก็คิดดีอยู่เราก็ไม่ได้ว่าดีแต่ เราไม่ชอบไม่อะไรเนาะ ก็เราก็ อย่างนั้นล่ะ เป็นไปอย่างนั้น แต่ว่าเหมือนกับตาคิดนี่แหละคนเราก็บางทีก็ ว่าฐานะก็ไม่ได้อยู่ไม่บางทีมันก็ มันไม่ใช่นะแบบสมมติว่าพ่อแม่เขารวยเนี่ย ว่า พ่อแม่ฐานะคนละฐานะรวยเนี่ยมันก็ อีกอย่างหนึ่งก็สำหรับตานะ ตาก็คิดอีกแบบหนึ่งเขารวยจริงอยู่แต่ว่า เราไปอยู่ด้วยกันแล้วเรา ก็พ่อแม่รวยไม่ใช่เรารวย
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นการอยู่ด้วยกันก็เข้าใจกันรักกันก็ หนูก็ขอบคุณพ่อกับแม่มากนะคะสำหรับคลิปนี้คอนเทนต์นี้หนูขอบคุณมากๆแล้วก็ให้ทุกคนดูพ่อกับแม่เป็นตัวอย่างนะคะรักกันเข้าใจกันให้เกียรติซึ่งกันและกันชีวิตครอบครัวจะมีความสุข
ผิดนิดผิดหน่อยก็ต้องอภัยให้กัน
ค่ะ
บางทีคนเรามันก็ผิดพลาดได้
ใช่ค่ะ
แต่ละคน
ค่ะ โอเคค่ะ
วันนี้ก็เท่ากับแต่งงานใหม่เลยวันนี้นะแต่งงานใหม่ได้
<laughs>
เขียนเลยทองนี่ บ่เสียใจเนาะเอาเงินมาแปลเป็นเป็นทอง
บ่เสียใจ
ไม่ไม่
ไม่ไม่แต่ก็ยังเหลืออยู่นะเงินน่ะ
อืม
ไม่ได้เบิดหรอวะ
เดี๋ยวก็เอาไว้เฮ็ดเฮือน
ฮะ
เรือก็ปล่อยไว้นั่นแหละ
เหลือก็ปล่อยว่านั่นว่าสั้น ก็บ่เป็นอย่างคลิปนี้ยายก็ขอขอบคุณผาชีมากๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับใครที่เข้ามาดูเนาะ
ไปดู ไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย